ครับผมนายสหรัฐยอดแสง ผมได้มีการไปฝึกงานที่บริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ โดยตัวบริษัทปตทอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ โดยผมได้ไปฝึกงานในส่วนของ Business Development ในโครงการ Myanmar Thailand LNG Receiving Terminal นะครับหรือว่า เรียกย่อๆว่าคมทนะครับ โดยหากต้องการไปฝึกงานที่ปตทนะครับ สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บของ Internship ของปตทได้เลยนะครับ ในลิงก์ที่แปะไว้ ซึ่งโครงการของผมเป็น โครงการ Internship Talent นะครับ ในส่วนของ หน้าที่และความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายนะครับ อย่างแรกก็คือ ต้องทำการศึกษา LNG Supply Chain นะครับ หรือว่าธุรกิจน้ำมันของปตทนะครับ ว่า มี upstream downstream midstream มีการขาย มีการทำธุรกิจอย่างไรนะครับ แล้วก็ ทำการศึกษาทำการค้นคว้าหาเทคโนโลยีมาเพื่อที่จะทำให้ตอบโจทย์ ตัว supply chain ให้ทำการสร้างรายได้ แล้วก็ลดเรื่องของค่าใช้จ่ายทำให้บริษัทเกิดกำไรนะครับ แล้วก็ ต้องเอาพวก ความคิดพวกนี้เอาไปเสนอกับผู้บริหารแล้วก็พี่ๆในทีมนะครับ โดยงานที่สองนะครับก็ทำการ ได้รับมอบหมายให้คิดค้นไอเดียนะครับในการที่จะสร้าง พัฒนาให้ตึกพัฒนานิทัศน์นะครับ ซึ่งเป็นตึกที่จะโชว์พันไม้เมืองหนาวที่จังหวัดระยองนะครับ เรา พยายามคิดค้นหาตัวเทคโนโลยีเพื่อที่จะ ปรับปรุงให้อาคารเนี่ยมีความเป็น Smart Building นะครับ แล้วก็ได้มีการทำเวิร์กช็อปกับบริษัทอย่างเช่นเมคาวีหรือว่าบริษัทอื่นๆนะครับ บริษัทใหญ่นะครับ เช่นหัวเว่ยด้วยนะครับ เพื่อที่จะใส่พวกเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเนี่ยเพื่อให้ดึงดูดลูกค้านะครับ ส่วนงานต่อมานะครับ ก็ได้รับมอบหมายให้ไปเดินสำรวจท่อก๊าซ กับ นายช่างนะครับหลายๆคนนะครับ ไป ทำการสำรวจความผิดปกติที่เกิดขึ้นครับ หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นกับท่อส่งก๊าซหรือว่าท่อส่งน้ำมันนะครับ บริเวณตั้งแต่ สนามบินสุวรรณภูมิถึง BTS พญาไทนะครับ ผมก็ได้มีการเดินตั้งแต่ ตรงสุวรรณภูมิเลยนะครับ เดินตั้งแต่บนรางรถไฟนะครับ ยาวไปจนถึงพญาไทนะครับ มีขึ้นรถลงรถนะครับบ้างนะฮะ โดยหลักการก็คือสังเกตในเรื่องของว่ามีใครมีไปลุกล้ำของพื้นที่ของ ท่อก๊าซหรือเปล่านะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อทรัพย์สินของเราได้นะครับ บางเรื่องก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ ก็ได้ศึกษาว่าพี่ๆเขาก็ได้มีการใช้พวกแอป ArcGIS อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในการเดินดูเรื่องของ ระบบท่อนะฮะแล้วก็ได้ทราบว่ามี pain อาจจะมี pain point หรือว่ามี เรื่องมีปัญหาที่พี่ๆช่างเขาเนี่ยเกิดปัญหาก็คือตัวโปรแกรมที่ใช้อย่างเช่น ArcGIS เนี่ยอาจจะทำให้ลำบากต่อการเดินสำรวจนะฮะ ส่วน task ที่ 4 นะครับ หรือว่าสิ่งที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการ ผมก็ได้ทำการเนี่ยสร้างตัวสคริปต์กับ Google Earth Engine นะฮะในการ วิเคราะห์ การเจริญเติบโตของต้นหญ้าเนเปียนะฮะต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าปตท.เนี่ยมี plan ที่จะนำตัวต้นหญ้าเนเปียเนี่ยนะครับมีการจะปลูกตัวต้นหญ้าเนเปียมาเพื่อที่จะทำให้ ตัวต้นหญ้าเนี่ยเป็นพืชพลังงานในอนาคตนะฮะเอาพลังงานเนี่ยมาใช้นะครับ ทีนี้เราก็ได้มีการ apply เทคโนโลยีอย่างเช่น การใช้ remote sensing ควบคู่กับการเขียนสคริปต์ใน Google Earth Engine นะฮะเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเนเปียนะครับทำให้ตัว yield ของเนเปียเนี่ยหรือว่าตัวผลผลิตของเนเปียเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะ เนี่ยเขาก็ได้ใช้วิธีการวัดค่า NDVI นะครับ แล้วก็เสนอผู้บริหาร ส่วน task ที่ 5 นะครับ ก็ได้มีการเอาพวก องค์ความรู้ต่างๆนะฮะ ในภาควิชาเนี่ยได้มีการนำเสนอกับที่ประชุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมฝ่ายนะครับ หรือว่าจะเป็นที่ประชุมกับผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปนะครับ ก็ เขาจะเรียกว่า KM นะครับ ก็ต้องทำทุกทุกๆเดือนที่มีการประชุมฝ่ายนะครับ หรือว่าเป็นการเอา องค์ความรู้ใหม่ๆที่มีความ อาจจะแปลกใหม่หรือว่า หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะฮะเอามา present ให้กับ ทุกๆคนเนี่ยได้ทราบนะครับ อย่างต่อมาก็จะ ได้มีการไปเข้าร่วมประชุม สัมมนาแล้วก็ทำการสรุป ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่น่าสนใจอย่างเช่นได้ไปงานพวกที่เกี่ยวกับพลังงานมาหลาย ๆ งานนะครับ อย่างเช่นการใช้ ไฮโดรเจนเป็นพลังงาน ทางเลือกใหม่แทนที่จะใช้น้ำมันนะครับ เพราะว่า ในสถานการณ์ยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีการวางแผน PDP ไว้ว่า จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น Net Zero นะครับ ก็ ทางด้านของประสบการณ์ในเรื่องเทคนิคนะครับ ก็ได้มีการฝึกใช้โปรแกรมอย่างเช่น ArcGIS ENVI Snap แล้วก็ Google Earth Engine อย่างที่ได้พูดไปว่ามีการใช้ Google Earth Engine นะครับ ในการ ประมวลผลภาพ Remote Sensing ในการวิเคราะห์ การเจริญเติบโตของต้นหญ้าเนเปียนะครับ ก็ได้ฝึกในการเขียนภาษา C ได้เขียนโค้ดต่างๆนะครับ แล้วก็ได้รื้อฟื้นความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา ในมหาลัยนะฮะ โดยประสบการณ์ทางสังคมนะครับ ก็ได้เจอ พี่ๆได้ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ มีความใจดีกับเรา แล้วก็พาเราไปเลี้ยงข้าวตลอดนะครับ แล้วก็ได้เจอพี่ๆที่เก่งๆนะครับ ก็ให้ความรู้กับเราได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ ในช่วงตอนกลางวันพี่ๆเขาก็จะพาไปกินอาหารแบบ ไม่ซ้ำกันเลยนะครับบางอย่างก็จะเป็นอาหารที่ผมอาจจะไม่เคยกินมาก่อนก็ได้กินนะครับ มาในส่วนของ lesson learn นะครับ ก็ ผมก็ได้เข้าใจครับว่าการทำงานเนี่ยมัน ยากกว่าการเรียนนะครับ ในเรื่องของทั้งความรับผิดชอบ แล้วก็ในเรื่องของการบริหารเวลานะ ว่าจะต้องเข้างาน 8 โมงเลิกงาน 5 โมงตรงเวลานะครับ แล้วก็ เราต้องทำงานเองโดยไม่ได้มีคน มาจู้จี้กับเรานะครับ แล้วก็ในเรื่องของสังคมก็แตกต่างไปจากมหาลัยมากนะฮะก็เราก็จะต้องทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุค่อนข้างมากกว่าเรามากๆนะครับ หรือบางคนอาจจะ ใกล้เกษียณอย่างนี้เราก็ต้องมีวิธีการพูดคุยที่แตกต่างออกไปจากการที่เราคุยกับเพื่อนๆทั่วไปนะครับ แล้วก็ เราก็ได้ฝึกในเรื่องของ soft skill ที่ เราจะมีองค์ความรู้หนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะอธิบายให้กับ คนคนอื่นเนี่ยที่อาจจะไม่ทราบเนี่ยแล้วก็ไม่ได้จบทางด้านนี้มาเนี่ยให้เข้าใจได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความท้าทายหนึ่งนะครับ แล้ว อย่างที่สำคัญเลยก็คือผมก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ในห้องเรียนเนี่ยจะไม่ได้สอนนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้อื่นๆ เช่นเรื่องของ energy เรื่องของพลังงานนะครับ ที่เป็นknowledge ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ได้เรียนในเรื่องของ การคิด feasibility study หรือว่าความเป็นไปได้ของโครงการนะครับ ได้ศึกษาในเรื่องใหม่ๆนะครับ อาจจะเป็นการเงินเรื่องของการบริหาร เราก็ได้เรียนรู้องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ ไม่ปิดกั้นในองค์ความรู้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้เจอกับ เพื่อนๆนะครับ ที่ฝึกงานด้วยกัน แล้วก็ได้เจอรุ่นพี่ ที่จบจากวิศวกรรมสำรวจเนี่ยเขาก็ได้มาทำงานที่นี่นะครับ ก็ อันนี้ก็คือทั้งหมดของการฝึกงานครับผมขอบคุณครับ